ก่อนที่ทุกคนจะเข้าไปดูคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์คนละหนึ่งไลค์ด้วยนะครับผม เอาละครับผมก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมชาว YouTube คนดูทุกๆคนกันด้วยนะครับเอาเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โดนมาสตาร์ทถึกซีนแต่ว่าเนี่ย
เอาไหม
สวัสดีพี่น้องชาว YouTube คนดูทุกคนกันด้วยนะครับผมอ่าใครที่เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดติดตามคลิปนี้ไปด้วย ก็เดี๋ยววันนี้เนี่ยภารกิจของเรานะนี่มากับรถตีดินครับทุกคนนะ <laughs> เป็นรถตีดินของอะไรครับพี่พี่ก๊อต
เป็นของวรพจน์ครับผม
อ่าเป็นรถตีดินของวรพจน์นั่นเอง
เป็นแบบตัวร่มครับ
นี่อันนี้ไม่ไม่ใช่ตู้แอร์นะเป็นล่มเป็นล่ม
ใช่ครับผม เป็นแอร์ธรรมชาติครับ <chuckles>
<laughs> แอร์ธรรมชาติก็มาเฮ้ยเดี๋ยววันนี้เราไม่มีผานหน้าใช่ไหมเนี่ยพี่
ใช่ครับผม ไม่ได้ใส่มาครับ
โอ้ไม่ได้ใส่มาวันนี้เราจะวิ่งแบบตีดินเฉยๆนะทุกคนนะไม่ได้แบบมีผานหน้าโอ้โหเดี๋ยวสีสันลวดลายนี่แบบว่าสวยงามมากนะทุกคนอ่าสวยงามมากอุ้ยมีกระจกแต่งด้วยครับผมนี่
มีเครื่องเสียงด้วยครับเครื่องเสียง
ไหนพี่เครื่องเสียง
<chuckles>
โอ้นี่เครื่องเสียงอันนี้หมกนั่นเนี่ยหมก <laughs>
หมวก หมวกครับ <chuckles>
หมกด้วยแบบว่าปั่นดินปั่นนาไปเนี่ยแบบแล้วก็เชื่อมบลูทูธฟังนะพี่เนาะ <laughs> นี่ฟังเพลงไปด้วยโอเคครับผมข้อนี้เราก็อยู่กับอยู่กับ
ใช่ครับผม ฟังเพลงไปด้วย
map เอ่อ map อะไรวะจำชื่อ map ไม่ได้นะ
Map ไทย <chuckles> Map ไทยเรานี่แหละครับ <chuckles>
map ไทยนั่นเองอ่าก็ไปครับผมเดี๋ยวเราจะไปลุยงานตีดินกันเลยนะท่านผู้ชมนะเดี๋ยวขอสตาร์ทรถก่อน
ไปกันเลยครับ
นี่เดี๋ยวมีคันโยกเลยดูดิโอ้โอ้คันโยกตีไข่
<chuckles>
<laughs> โอ้ยต้องระวังนะพี่เนาะ
คันนี้ติดแต่ลมด้วยนะ
นี่ใช่ไหมนี่ไงมีลมอยู่ฝั่งข้างๆเดี๋ยวผมลองบีบดูโอ้ยเฟี้ยวจัดเลยนะทุกคนนะ <laughs> เสียงแต่โคตรลั่นเลยเนาะพี่
ใช่ครับ
<laughs> ครับทุกคนเดี๋ยวผมจะไปตีดินกันเลยละกันนะตามเลยครับผมนี่รถอันนี้รถวิ่งเลนซ้ายด้วยนะเป็นแบบสมจริงเหมือนประเทศไทยเลยนั่นเองเฮ้ยเดี๋ยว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 ป้ายเซเว่นอยู่ในตรงนี้วะเนี่ย
<chuckles>
<laughs> นี่เราต้องวิ่งแบบเลนซ้ายนะพี่นะแบบสมจริงเลยเพราะว่า เอ ไอ เขาวิ่งเลนซ้ายกัน
ใช่ครับผม
<laughs> นี่ผมเลี้ยวตรงนี้เลยนะครับวันนี้ไม่มีเทรลเลอร์นะพี่
วิ่ง วิ่งเอาเลยดีกว่าครับ <chuckles>
<laughs> ถนนเขาจะพังไหมเนี่ย <laughs> ไปเลยครับผมไปเลยครับนี่โอ้ใบแท็กกว้างมากอันนี้ใบแท็กกี่เซนเลยพี่ <laughs> โอ้เลยทางเลยทางเดี๋ยวนี่
ผมไม่แน่ใจนะครับ <chuckles> ประมาณ ประมาณเท่าไร
ประมาณ
ประมาณเนี้ย
โอ้กว้างมันกว้างกว่าแมคโครใช่ไหมพี่เพราะว่าถ้าเป็นถ้าแมคโครเนี่ยมันจะประมาณแปดสิบเซนนะ
อ่า ครับ
แต่นี่ก็น่าจะประมาณ
มันเท่ากันเปล่า?
เก้าสิบมั้งครับผมผมว่านะ <laughs> เริ่มแต่ตรงไหนดีพี่
ไร่นี้ใช่ไหมครับผม ที่เราจะ
ใช่ใช่ใช่ครับเนี่ยเนี่ย
ปั่นกัน
เดี๋ยวโอเคเดี๋ยว
โอเค เริ่ม
ตามผมมาเลยก็ได้เดี๋ยวผมจะเปิดก่อนตรงนี้อ่านี่เลยครับผมโอเคครับผมนี่กด B ใช่ไหมโอ้เนี่ยกด B เปิดด้วยนี่ไปเลยครับ ปั่นนากันครับผมวันนี้ <laughs> วันนี้มีโค้ดด้วยระวังระวังด้วยนะพี่ <laughs> อู้วันนี้พี่ก๊อตปิดท้ายอีกแล้วเหรอเนี่ย นี่ครับผม ลุยงานปั่นนาเลยทำไมไม่ได้ยินเสียงพี่ก๊อตวะ
อุ้ยโคลนครับโคลน <chuckles>
<laughs> เลยครับ เดี๋ยวเราจะปั่นแปลงนี้ก่อนแล้วเราค่อยไปแปลงน้ำนะทุกคนอ่า โอ้ทุดีดินกระจายเลยนะ
ปึ๊บปึ๊บ
พี่ก๊อตระวังติดลมนะพี่นะ
ได้ครับผม
<laughs> นี่ปั่นมาเลยครับอู้อู้ติด อื้อหือ อู้ยติดแล้วไม่ไปเลย <laughs> ไปสจอดันพี่หน่อยเออน่ะเออแก้วนี่ มาแล้วมาแล้วโอ้ขอบคุณครับขอบคุณครับ ระวังติดกันนะทุกคนนะ
แต่ผมว่ารถตีดินมันไม่ติดไอ้ง่ายเหมือนรถไถนะ
<laughs> ใช่ไหมพี่
มันจะติดยากกว่านะ
อืม
ใช่ครับ
นี่มันเป็นล้อดินตะขาบเนาะ
มันเป็นตีน ใช่ครับ เฮ้ยติดติดติด <chuckles>
<laughs> โอ้เดี๋ยวรอพี่ก้อยก่อนเดี๋ยวรอพี่ก้อยก่อน <laughs> รอพี่ก้อยก่อนนะ โอเคครับไปเลยนี่ นี่มุมมองภายในก็จะประมาณนี้นะทุกคนนะ โอ้สายพาน
เสียงมุมมองภายในมันจะนิ่มๆกว่านะ
ใช่ใช่ครับผมก็ว่างั้นนะ
<chuckles>
<laughs> นี่ดูข้างหลังด้วยโอ้ข้างหลังมองไม่ได้มันลำโพงบังอยู่อะ
ติดลำโพงครับ <chuckles>
นี่นะครับผมอยากสวยอยากหล่อก็ต้องทำใจนะมองข้างหลังไม่ได้นะ <laughs> เอ้าผมปั่นไม่หมดมันขึ้นมาสูงเกินนะ
เราไม่ได้เอาผานมาดันด้วยเนาะ <chuckles>
ใช่ใช่ครับ โอ้ยโคน ไปได้ไหมนะพี่ <laughs> อื้อหือ ดูดิติดเลยอ่ะ <laughs> โอ้ยโคนก็ก้อนใหญ่เกินนะ มาเลยครับทุกคน โอ้โหมันเวลาตรงโคนเนี่ยมันแบบเริ่มมันจะดูอืดๆอ่ะพี่
ใช่ครับ
<laughs> อืมโดนสจแซงแล้วแซงไม่ได้แล้ว
อู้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 ติดโค้ด <chuckles>
โอ้รถสจแรงเกินโอ้โห แรงจัด
ไปแอบทำเครื่องมาหรือเปล่า <chuckles>
<laughs> สายหมกเลยเนาะนี่ ไอ้มาเลยครับผม
เอ้ยเอ้ย <laughs> ชนชน
โอ้ยคน ติดแล้ว <laughs> พี่พี่ก๊อตดันให้ผมหน่อยพี่ ดันได้ไหม
ได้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 
อื้อหือ ติดจัดเลยงานนี้ <laughs> อุ้ยสจดันพี่หน่อย สวยสวยนั่นแหละ โอ้ดันไม่ไปวะ <laughs> โอเคครับผมมาแล้ว นี่ ปั่นไปเลยครับผมโอ้ระบบไฟก็มีนะคันนี้ แจ่มมากเลย โอ้ ภายในจะเห็นสายพานมันจะโชว์สายพานด้วยเนาะพี่
ใช่สายพานหมุนเกือบทุกเส้นครับ
นี่ต้องแบบระวังด้วยนะแบบเผื่อ อะไรนะเอาตีนไปใส่ปั่นขาไปเนี่ย
มันอยู่ใต้เท้าพอดีครับ <chuckles>
โอ้ใช่ใช่ โอ้โดนสจแซงตลอดเลยเว้ย
ระวังแค่ไอ้ control ตีไข่นะ <chuckles>
<laughs> เอ้าเดี๋ยวนะนกตัวนี้มันเป็นแล้วเนี่ย <laughs> โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวรอดูในคลิปผมก็ได้พี่ <laughs> โอ้ดูมันเป็นแล้วตัวเนี้ย โอเคผมไปตีดินกันต่อเลยนะครับผม ไปเลยครับไปเลยครับ เจอโคลนข้างในอีกแล้วทุกคน โคลนก็หนาเกิน <laughs> อ้าว ชิบหายละติดแล้ว <laughs> โอเคครับผม นี่ปั่นแปลงนี้เสร็จเรียบร้อย ผมว่าไปต่อแปลงนาน้ำกันเลยแล้วกันนะ นี่กดปิดเผาไว้ก่อน โอ้โหคน <laughs> จุยกระจายเลยนะ
อุ้ยลอย <chuckles>
<laughs> มาเลยครับผมเอาเอาชนกันแล้วนั่น
<chuckles> ใจเย็นครับสจใจเย็น
<laughs> มาเลยครับโอ้นาน้ำ ปั่นนาน้ำก็ได้สบายเลยเนาะพี่ไม่ติดเนาะ
ใช่ครับผม
ไปแท็กใหญ่ๆกันเลยนะครับผมวันนี้
ไม่ต้องกลัวติดครับ <chuckles>
<laughs> สบายสบายเลยครับ ชิวๆเลยครับผม <laughs> โอ้ ขึ้นข้างบนละ อุ้ยอันนี้เครื่องอะไรเนี่ยพี่ทำไมมัน
เอ่อ
เครื่องใหญ่จังวะ
ไม่ ไม่แน่ใจนะ <chuckles>
กี่สูบครับเนี่ยคันเนี้ยหกหรือสี่พี่ สี่สูบ โอ้สี่สูบนั่นเอง
สี่ครับ
เลยครับผมไฟนี่โคตรสว่างเลยนะ <laughs> มันต้องยกหางนะตอนเลี้ยว
ยกไหม
ยกยกพี่ หรือว่าผมติดอันนั้นก็ไม่รู้นะ
ยก อือฮึ
<laughs> ปั่นได้ละเอียดมากนะทุกคนนะ
อ้าว สจ. ไปไหนอะ <chuckles>
มาแล้วข้างหลัง <laughs> นะครับผมปั่นยาวๆกันเลยครับวันนี้ แป๊บเดียวก็เสร็จแล้วเนาะอันนี้ประมาณเจ็ดไร่ครับผมวันนี้ เจ็ดไร่
วิ่ง สาม คันครับ จะเสร็จแล้ว
<laughs> เจ็ดไร่นี่เขาเอาไร่ละกี่บาทเนาะเนี่ยแถวเนี้ย
ไม่แน่ใจนะครับ ราคาเท่ากับรถไถไหม
ไม่แน่ใจกันแต่ว่ามันถูกกว่ารถเกี่ยวไหม
น่าจะถูกกว่าครับ ถูกกว่า
ไร่ละห้าร้อยก็พอแล้วนะ <laughs> โอ้ย
อืม
โอ้ยติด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  <laughs> มาโอเคพี่ขึ้นแล้วโอ้ โอ้โห โคนนี่กองโคตรใหญ่เลยทุกคน ติดอีกแล้วเลยนี่
ติดอีกใช่ไหมครับ
<laughs>
<chuckles> ไม่ติดอยู่คนเดียวเนาะ <chuckles>
โอ้โอเคครับผมขอบคุณครับ นี่ปั่นไปเลยครับผม ติดทุกกองเลยนะ <laughs>
<chuckles>
นี่มุมมองภายในด้วยครับผม นี่เลย เห็นสายพานแบบชัดมากนะทุกคนนะ เอ้าคันนั้นคันนั้นจอดแล้วเหรอนั่น <laughs>
จะเป็น จะไปนอนแล้วครับ <chuckles>
โอ้จอดไวเกินนะ <laughs> ติดแล้วไหมนี่ โอ้ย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  <laughs> ใกล้เสร็จแล้วผมใกล้เสร็จแล้วใกล้เสร็จแล้ว พอดีปั่นแบบละเอียดอันนี้น้ำก็ไม่สูงมากนะ ประมาณเกือบเกือบครึ่งแท็กนะ
ใช่ ห้าสิบเซนไหม
ถึงไม่ได้สี่สิบสามสิบสี่สิบเซนไหมผมว่า <laughs> ใช่ใช่ครับ
เออ สี่สิบห้าสิบประมาณนี้แหละ <chuckles>
โอ้ย อื้อหือ <laughs> ติดกองใหญ่แล้วพี่
ปั๊มปั๊มมือลงไหม
มันมันค้ำสุดได้แค่นี้เหรอ
ลองลองลองเบียดไอ้เบียดซ้ายเบียดขวาดูอะ
โอ้โห ไม่ไปเลยพี่ อยู่กับที่เลยนะ อื้อหือไปแล้วครับไปแล้วครับ นี่ โอเคครับ โอ้ทำไมรถผมติดอยู่คันเดียววะเนี่ย <laughs> โอเคครับผม กลับบ้านได้นะวันนี้ เฮ้ย เดี๋ยวกลับบ้านไปเดี๋ยวเจ้าของนะเขาจะโอนตังค์มาให้นะพี่
ใช่ครับผมยุคนี้ไม่ต้องไปตามถึงบ้านครับ
<laughs> มีระบบสแกนจ่ายนะ โอ้ยก็ว่าไป <laughs> ไปเลยครับ นี่กลับบ้านเลยครับผม โอ้ยดูควันดิพี่ ดูฝุ่นดิ ฝุ่น <laughs> ฝุ่นเต็มเลยนะ
<chuckles>
โอ้ใจเย็นพี่ใจเย็นใจเย็น
เอาลงไปทำไม
<laughs>
<chuckles>
คุมรถไม่อยู่แรงเกินแรงเกิน
เดี๋ยวเอารถไปปั๊มน้ำมันเลยเนาะ
<laughs> ใช่ใช่ครับ เดี๋ยวเราไปปั๊มเลย
อ๋อ
เอาเอาเอาเลี้ยวกลับเลี้ยวกลับทำไม
<chuckles> จอดจอดลงไป
<laughs> โอ้รถแรงก็งี้เนาะเนี่ยนะ <laughs> นี่ผม
ดีนะคนไม่ตกรถเมื่อกี้ <chuckles>
<laughs> มาเลยครับมาเลยครับ โอ้มีรถสวนมาด้วยนะทุกคนนะ อันนี้ก็เป็นรถประเทศไทยเลย เงี้ยว <laughs> เซเว่นเคลื่อนที่ก็มาว่ะ <laughs> ไปเลยครับผมเดี๋ยวเราไปจอดปั๊มน้ำมัน
แมปนี้รู้สึกว่าจะมีด่านด้วยใช่ไหมครับ
ใช่พี่มีด่านด้วยนะ ต้องใครท่อดังนี่โดนแน่นอนโดนแน่นอนนะ
ใครอยากดูด่านก็รอดู อี พี หน้าเนาะ
ใช่ใช่ครับ
<chuckles>
<laughs> โอ้เติมน้ำมันเลยครับผม อืม อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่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 จ่ารถจ่ามาทำอะไรวะนั่นนะ
นั่นเห็นไหมเห็นไหมสงสัยใกล้จะตั้งด่านละ
<laughs> ว่าจะดับเครื่องแล้วท่อดังโอ้ใจเย็นใจเย็น
ใจเย็นใจเย็นสจใจเย็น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 
โอ้ยลำรถตำรวจซะแล้วนะ <laughs> อ่าโอเคครับเดี๋ยวดับเครื่องไว้ก่อนนี่พี่ก็เติมน้ำมันเหรอพี่
ครับผมเด็กปั๊มไปไหนหมดเนาะเอ้า
เอาโอเคครับผมก็เดี๋ยวคลิปนี้ก็เอาไว้แต่เพียงเท่านี้แล้วกันเนาะมาปั่นหน้ากับรถตีดินของวรพจน์อ่าก็เป็นรถปีไหนนะพี่หรือว่ายังไม่มีปีหรือยังไง
สองสองพันยี่สิบครับ
อ๋อปีสองพันยี่สิบนั่นเองก็โหสีสันนี่แบบสวยงามมากบาดใจเลยทีเดียว <laughs> กับสามชาติลั่นๆนั่นเองนะทุกคนนะเออก็เดี๋ยวฝากทุกคนกดไลค์กดติดตามไปด้วยนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วก็ครบ สองหมื่น sub เดี๋ยวผมจะมาแจก map แล้วก็ปีใหม่ก็จะมีแจกรถอีกแน่นอนอ่าอันนี้พี่ก๊อตมีรถแจกปีใหม่ไหมพี่วันนี้ปีหน้า
มีมีมีครับผม
นี่มีรถแจกด้วยครับผมก็ฝากทุกคนกดติดตามช่องบอกกันละแล้วก็ช่องเปลี่ยนชื่อช่องใหม่แล้วเหรอเนี่ย
รัฐภูมิใช่ไหมครับชื่อช่อง
แมนครับแมนครับอาคีครับ
<chuckles>
อาเคอ่าอาเคเกมมิ่งก็ฝากทุกคนกดไลค์กดติดตามไปด้วยเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ
สวัสดีครับ